สวัสดีครับเอาใหม่เอาใหม่
ท่านที่ต้องการจะใช้บริการห้องน้ำนะครับ เรามีห้องน้ำเปิดบริการให้ท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สองที่ด้วยกันนะครับคือด้านหลังอาคารซ้ายมือนะครับของพิธีกรนะครับจะเป็นห้องน้ำอาคารสีแดงนะครับและ
ในงานสืบสานศิลปวัฒนธรรมเทิดไทยองค์ราชันขวัญองค์ราชินีค่ะ
ครั้งที่สามแล้ว
อีกที่
ใช่
ใช่ไหมครับ
หนึ่งนะครับจะเป็น
แล้วค่ะครั้งที่สาม
ครับแล้วคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองเป็นคืนวันสุดท้าย
ด้านในใกล้ๆกับศูนย์อาหารที่เดินตรงเข้าไปด้านในสุดทางนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คืนนี้มีกิจกรรมอะไรครับคุณ
ครับเราก็จะเจอห้องน้ำนะครับผม
วันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมของน้องๆสาขาวิชาการตลาด
สำหรับท่านใดที่ อยากจะร่วมลงนามถวายพระพรนะครับของพระบาทสมเด็จ
แถลง สาขาวิชาเลยจะร่วมทำ
มาทำการแสดงกัน
พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเรา
ใช่แล้วจะทำการแสดงค่ะ แล้วก็
คือ
สามารถ
ไฮไล
ได้
ร่วมลงนาม
ท์ของงาน
เวทีด้านหลังของเรา
ถวายพรได้นะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับที่เต็นท์ด้านข้างเวทีนะครับเราจัดนิทรรศการ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของงานที่พลาดไม่ได้
เป็นลิเก
ใช่
ของวง
เฉลิมพระเกียรตินะครับของทั้งสองพระองค์เอา
คณะ จิ้งหรีดขาว
วงเทวันนั่นเองนะครับ
ไว้นะครับ
ใครที่เป็นขวัญใจนะคะคืนนี้ห้ามพลาดค่ะ
แม่ยกพ่อยกหลายๆอย่างครับ
เป็นหรือเปล่าคะคืนนี้
ครับเป็นผมจะเป็นพ่อยกแน่นอนครับคุณนี้ผมต้องอยู่หน้าเวทีแน่นอนครับ
เอองั้นเดี๋ยวร่วมเป็นแม่ยกด้วยค่ะ
ครับแล้วก็ภายในงานก็ยังมีร้านค้าของน้องศึกษาซึ่งจัดร้านค้า
ตอนนี้นะครับให้แต่ละร้านนะครับ standby นะครับ
กันอยู่เหมือนเดิม
ใช่
ครับก็คือจะ
ถ้า พร้อมแล้วขอสัญญาณนะครับจาก
จำลอง เหมือนเป็นตลาดย้อนยุคขึ้นมาครับท่านผู้ชม
ใช่ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานได้ลองชิมไหมบัวลอยบัวลอย
ท่านอาจารย์ปาดครับอยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่ได้ไม่ทันครับ
เด็ดเด็ดเด็ดมาก
ครับ
แล้วก็
ไปหลบอยู่ด้านหลังครับไม่ได้กิน
บะหมี่บะหมี่อะไรสักอย่างนะบะหมี่อะไรนะเจ้ายุทธจอมยุทธเด็ดจริงๆไทยแบบสุดยอดน้ำชงน้ำจิ้มแบบรสชาติดีมาก
อาจารย์ปาดอยู่ตรงไหนครับ
ครับ
ทอดมันก็พลาดไม่ได้ซูชงซูชิมีหมดค่ะ
ครับงั้นก็ขอเชิญผู้ชมทุกท่านเข้ารับชมบรรยากาศภายในงานได้เลยครับ
ตอนนี้นักแสดงนะครับได้มา standby รอด้านข้าง
ฉันโสดเป็นระยะระยะ รู้ไว้นะยังไม่มีตัวตน มีไหมใครจะมาสนเป็นแฟนของคนโสดเป็นระยะ เจ็บปวดมาเจอพี่บ่าวขี้หก ตกนรกมาเจอผู้ชายหลายใจ ขี้ตัวชอบมาลวงหลอกช้ำใจขอบอกอายขี้จุล้ำไป อยากเจอผู้ชายดีๆก็เลยต้องโสดบ่อยๆอย่างนี้ผู้ชายดีๆยังหาไม่ได้บางทีเจอผู้ชายขี้งก ที่ชอบพบผู้หญิงมากมายเคยคิดที่จะปักหลักทุ่มเท ความรักให้หมดหัวใจ ไม่นานก็ทิ้งเราไปโลด ก็เลยโสดอีกระลอกใหม่ตอนนี้หัวใจไร้คนหมายบองคนดีก็อยากจะคบตลอดกาลอันธพาลบอกเลยไม่ต้องไม่ต้องเจ้าช่วยไปยิ่งอันตรายนะพี่น้องให้ดูดีๆถ้าหากไม่ดีจะเศร้ามองต้องพิธีรีตองป้องกันอันตรายแต่ว่าตอนนี้ขอโทษ เริ่มอยากโสดในระยะสุดท้ายอายุอานามนับมาถึงวันนี้ชักไม่ค่อยดีเลือกมากคงไม่ได้จะดีจะเลิกก็อนุโลมกันไป เจ้าชุกกันล่อนปลิ้นจนก็ยังไว้โสดระยะสุดท้ายกลัวตายบนคาน รู้ไว้นะยังไม่มีตัวตน มีไหมใครจะมาสนเป็นแฟนของคนโสดเป็นระยะ ฉันโสดเป็นระยะระยะ รู้ไว้นะยังไม่มีตัวตน มีไหมใครจะมาสนเป็นแฟนของคนโสดเป็นระยะว่าตอนนี้ขอโทษ เริ่มอยากโสดในระยะสุดท้ายอายุอานามนับมาถึงวันนี้ชักไม่ค่อยดีเลือกมากคงไม่ได้จะดีจะเลิกก็อนุโลมกันไป เจ้าชุกกันล่อนปลิ้นจนก็ยังไว้โสดระยะสุดท้ายกลัวตายบนคาน รู้ไว้นะยังไม่มีตัวตน มีไหมใครจะมาสนเป็นแฟนของคนโสดเป็นระยะ ฉันโสดเป็นระยะระยะ รู้ไว้นะยังไม่มีตัวตน มีไหมใครจะมาสนเป็นแฟนของคนโสดเป็นระยะคนดีก็อยากจะคบตลอดกาลอันธพาลบอกเลยไม่ต้องไม่ ต้องเจ้าช่วยไปยิ่งอันตรายนะพี่น้อง ให้ดูดีๆถ้าหากไม่ดีจะเศร้ามองต้องพิธีรีตองป้องกันอันตรายแต่ว่าตอนนี้ขอโทษ เริ่มอยากโสดในระยะสุดท้ายอายุอานามนับมาถึงวันนี้ชักไม่ค่อยดีเลือกมากคงไม่ได้จะดีจะแล้วก็อนุโลมกันไป เจ้าชุกกันลนปลิ้นปล้นก็ยังไว้โสดระยะสุดท้ายกลัวตายบนคาน รู้ไว้นะยังไม่มีตัวตน มีไหมใครจะมาสนเป็นแฟนของคนโสดเป็นระยะ สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบผู้ชายอะไรรับไม่ได้จึงน่ารำคาญเธอไม่ทันการแถมยังไม่ได้ดังใจ อ่อยเยอะสุดฤทธิ์ก็เธอไปชิดสะกิดใจเธอดันมาอายอ๋อทำไมหน้าแดงผู้ชายอะไรรับไม่ได้จึงหน้าเซ็งอุตส่าห์เล็งด้วยสายตาอันร้อนแรงเธอทำไม่รู้คิดดูมันเธอนั้นแกล้งมันน่าจะแทงสักสองทีแปดรู สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบอยากให้เธอขอเบอร์โทรให้เราตอบโต้คารมกันบ้างถามสักนิดว่าท่านมีแฟนหรือยังสเปคของฉันแล้วก็เป็นไงบ้างจะตอบดังๆก็เธอนั่นไงเธอนั่นไงเธอนั่นไงรู้ไหม ผู้ชายอะไรรับไม่ได้ชักเริ่มเพลียมันเสียอารมณ์ผะอืดผะอมในหัวใจ ถ้าหากวันหน้าเห็นฉันเขาตาใครว่ากันไหมเอาเบอร์ฉันไปอ่ะเก็บไว้ ดีๆขอโทษสวยเลือกได้ชะสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบอยา ให้เธอขอเบอร์โทรให้เราตอบโต้คารมกันบ้างถามสักนิดว่าท่านมีแฟนหรือยังสเปคของฉันแล้วก็เป็นไงบ้างจะตอบดังๆก็เธอนั่นไงเธอนั่นไงเธอนั่นไงรู้ไหม ผู้ชายอะไรรับไม่ได้ชักเริ่มเพลียมันเสียอารมณ์ผะอืดผะอมในหัวใจ ถ้าหากวันหน้าเห็นฉันเขาตาใครว่ากันไหมเอาเบอร์ฉันไปอ่ะเก็บไว้ดีๆสะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบ
ขณะนี้นะคะเราอยู่กับประธานฝ่ายศิลปวัฒนธรรม เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับน้องและให้น้องได้แนะนำตัวกันค่ะ
สวัสดีครับผมสัญญายายนนะครับซึ่ง เป็นนักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลนะครับ ในภาคของนักศึกษาในการจัด งานในครั้งนี้นะครับ
ครับผมทราบมาว่าน้องไบร์ทได้มีส่วนร่วม
ครับ
ในการจัดงานในครั้งนี้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับ อยากทราบถึงความรู้สึกในการจัดงานแล้วก็ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยบ้างไหมครับกับการจัดงานในครั้งนี้
ครับก็รู้สึกเหนื่อยบ้างครับแต่ว่าในการทำงานเนี่ยครับเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับตัวเองแล้วก็คนที่ทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังก็จะได้เรียนรู้การทำงานไปด้วยกันนะครับแต่ว่าภาพรวมออกมาแล้วนะครับก็รู้สึกว่าพอใจมากกับผลงานที่ออกมานะครับเพราะว่าผลงานที่ออกมาล้วนแล้วนะครับจะสร้างชื่อเสียงให้กับทางมหาวิทยาลัยนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นงานสืบสานศิลปะวัฒนธรรมนะครับของไทยแล้วก็มีการแสดงมากมายเลยที่จะ ส่งเสริมและก็สืบสานให้กับอยู่คู่กับสังคมไทยไปยาวนานนะครับ
และอย่างวันนี้น้องไบร์ทได้ทำกิจกรรมอะไรคะหรือแบบการแสดงที่น้องไบร์ทได้ร่วมแสดงวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับไบร์ท ได้จัดการแสดงหนึ่งชุดนะครับชื่อการแสดงว่าโขนนะเรื่องรามเกียรติ์นะฮะตอนหลงรูปนางเบญกายนะครับที่ทุกท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็ใช้นักแสดงประมาณเก้าคนนะครับแล้วก็รวมถึง องค์ประกอบต่างๆแล้วก็ได้ฝึกซ้อมกันเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนเสร็จๆนะครับแล้วก็กับผลงานที่ออกมานะครับก็พอใจมากเลยนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชมสำหรับ คนที่เข้ามาร่วมงานนะครับว่าเป็นเป็นผลงานของนักศึกษาที่ที่แสดงความสามารถตัวนั้นออกมานะครับ
ครับ ต้องแสดงความยินดีแล้วก็แสดงความปลาบปลื้มใจมากครับจริงๆครับผม
น่าชื่นใจมากกับกิจกรรมของน้องๆในวันนี้นะ
ใช่ครับผม
ตื่นตาตื่นใจทุกอย่าง
ครับผม
ทั้งแบบกิจกรรมร้านอาหารร้านค้าการแสดงของน้องการเต้นการรำโขนแบบ ยอดเจ๋งมาก
ครับผม
ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะรายการรอบรั้วราชมงคลสุวรรณภูมิของเราได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ